ครับสวัสดีครับก็ ส่งงานนะครับแบตเตอรี่ 48 โวลต์ ตัวนี้จะเป็นขนาด 12 แอมป์นะครับจะทำการทดสอบนะครับก่อนส่งงานลูกค้านะครับ ลูกนี้สเปคจะอยู่ที่ 48 โวลต์ 12 แอมป์ขนาด 7x15x18 เซนนะครับลูกเล็กๆนะครับ ลูกเล็กนะครับ ราคาถูกกว่า แบตตะกั่วกรดนะครับ ถูกกว่าแน่นอนนะครับสเปคเท่ากับแบตกดนะครับ เล็กเบาแรงนะครับเดี๋ยวทดสอบเลยนะครับ ก็ เลขไมล์อยู่ที่2816ก็ขับไปประมาณ2826นะครับ10กิโลเหมือนเดิมนะครับ โอเคไปเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ประมาณ1กิโลนะครับ ไปต่อนะครับ บรรยากาศนะครับก็ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ประมาณ2โลนะครับ ตอนนี้จะเป็นโนนเมืองนะครับโครงกระดูกโบราณ3โลแล้วนะครับตอนนี้ ตรงนี้จะเป็นคูรอบโนนเมืองนะครับจะเป็นโครงกระดูกโบราณนะครับ เข้าโค้งนะครับ แรงมากครับ 4 กิโลแล้วนะครับ ถนนขาดช่วงนิดนึงนะครับ 5 กิโลนะครับ กลับรถก่อนนะครับ5 กิโลแล้วไปกลับก็ประมาณ10 โลพอดี ครับตอนนี้6 โลแล้วนะครับ ตอนนี้7 กิโลนะครับ8 โล โค้งอันตราย9 โลนะครับ10 โล ตอนนี้11 โลแล้วนะครับ ครับ12 โลนะครับ เรื่อยๆครับ13 โลครับ14 กิโล15 โลนะครับ6 โลนะครับตอนนี้17 โลครับ8 โลครับ ได้องครักษ์มาครับ ไม่รู้ว่ามาจากไหนวิ่งตามมาครับ ครับขับทั้งหมด 18 โลนะครับ ครับมาดูเลขไมล์รวมก็ 2834 นะครับ ประมาณนี้นะครับสนใจแบตก็ สั่งได้นะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดครับ สวัสดีครับ